สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่กล่องอยู่นี่นี่นี่กล่องนี่กล่องอยู่ตรงนี้แน่มึงนี่
ฮะ
อ้าว
สวัสดีครับ
น้องพูดจะไปใส่ลูก
น้อง
น้อง
น้องน้องผู้สีสิบไป
ไปไปวัดไปวัดป่า
ตังน้องผู้สิไปวัดป่า
ไปเบิ่งหยัง
ไปเบิ่งวันเขียวกับตันอเมริกาสไปเดอร์แมน
อ๋อ
แล้วแล้วก็ไอรอนแมน
อ๋อ
ไอรอนแมนวาดไปท่านแล้ว
น้องผู้ว่าร้าย
อ่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ตอนนี้น้องภูก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวกำลังจะไปดู กัปตันอเมริกา แล้วก็มนุษย์เขียว กับ ไอรอนแมน สไปเดอร์แมน ที่แห่งนี้มีชื่อว่าวัดป่าพิมลมังคลารามนะครับผม อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผม เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษถ้าใครอยู่ใกล้เคียงก็พาลูกหลานมาเที่ยวชมกันได้นะครับผม
นี่ไงแต่ไม่เสือคือว่าโดยเขียวเลย มาพี่
โอ้
โตใหญ่
มาพี่ก่อนไม่ใส่
อ๋อต้นนี้ยังไง อันนี้เขายังวาดบ่ทันเสร็จ
มาพี่มาพี่มาเบิ่งตัวนี้ก่อน
ต้นนี้ต้นยังไงหลวงพ่อ
ไอ้แม่
โอ้โหไอรอนแมนขนาดว่าแล้วเนี่ยยังหูเลย
จักแม่นบ่แม่
ไอ้แม่นี่แบบ
นี่มานี่โต้หยังนี่โต้หยังนี่
ครับ แล้วนี่เนี่ย
โต้หยังนี่ โต้หยัง
ก็ต้องมีไฟให้ได้
เอาเฮ็ดคือเฮ็ดคืออันนี้เบิ่งหันหน้ามาแล้วก็เฮ็ดเบิ่ง
แล้วนี่แล้วนี่ต้นยังอ่ะ ฮะ
อุ้ยตัวอะไรล่ะ เบิ่งแม่ถ่ายรูปให้เอ้ายืนดีๆ
โอ้ตัวนี้สวยละ วาดได้สวยนะ
หันมาแล้วเฮ็ดคือมัน หันมาสิล่ะ เอาหนึ่งสอง หันมาเบิ่ง
อันเฮ็ดท่าจากไหนเฮ็ดท่าจากไหนอ่ะ
เฮ็ดจังได
เราไม่อยากแม่ง
เออเฮ็ดจังได
<laughs>
เราก็ต้องอุ้มมันไปแม่ง
อ๋อ
เฮ็ดจังไดสไปเดอร์แมนท่าแล้ว
มันมันต้องเอาเอาขาจริง
นี่เขาให้เหยียบตรงนี้
อ๋อ
เหยียบเหยียบหันมาทางพี่หันมาพี่ไปสิถ่ายรูปแล้วหลวงปู่สิเห็นว่ามันเป็นจังไดมันต้องเบิ่งในโทรศัพท์เอา เหยียบมา เอาคืนเหยียบเหยียบแล้วหัน
ขาคือสองขา
เออ
หันมา หันพี่ล่ะ หันมา
ไม่ได้
นี่คือเหยียบวันนี้เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เบิ่ง
เราไปขายกับมนุษย์เขียวดีกว่า
โอ้บ่ได้ไปใส่ดอกตั้งแต่อันนี้
เขาก็บอกว่าสิไม่ขายกับมนุษย์เขียว
เอาท้ายกับมนุษย์เขียวไป
หันหน้ามาติล่ะ หันหน้าได้ไปทายให้หนึ่งเฮ็ดคือมนุษย์เขียว
โอ้ ต้องการเลย
หันหน้ามาก่อน
<laughs> ไปซองมึงยังอ่ะ
หันหน้ามาก่อน
ไม่ยังข้างใน
มัน
หันหน้ามาแม่ถ่ายรูปให้เฮ็ดคือมันบ่
ต้องเอาแบบ
เออมันก้ามกับปั่นแล้วมั้ง
แบบนี้
ไอ้ เห็นมันคือเบิ่ง
จะต้องขึ้นไปให้มันดูเขียวให้ได้
เขามาวัดใดฮะเขามาวัดใดน้องผู้
เออ
มาวัดป่า
วัดป่าหยัง
จะไป
วัดป่าหยัง
<laughs> ฮะเห็นคือสไปเดอร์แมนนะ ไอ้กระโดดกระโดดยิ่งใหญ่เหมือนสไปเดอร์แมนนะ แย่งมุมอ่ะอื้อหือ
น้องผู้แขวดำคือมัน
เอามันดูเขียวกว่า
เออ
เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดคือเบิ่งเฮ็ดหันมาทางพี่ดี
ไอ้
อันนี้ต้นหยัง ตัวอะไร
อเมริกา
อีหยังอเมริกา
คือเป็นเนี่ยอเมริกา
อเมริกา กัปตันอเมริกา
อุ้ยไอ้แม่เก็บความหมดตันก็เป็นเขียวเป็นสไป
อ๋อ
ประเทศสวยๆเนาะ
จะพูดบอกแล้ว
สามมิติอ่ะ
เออไป ไปปั่นไปปั่นเป็ดหน่อยวะไปขี่เรือเป็ดหน่อยวะ
บ่มีเวลาขี่ดอก
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่ออยากไม่ขี่หรอก
มันยากมันจะขี่น้ำผึ้ง
อ๋อ
เอาไปถ่ายรูปดีกว่าปะ
โอเค ไปไป
มาถ่ายรูปให้แม่ซองเบิ่งหรอ
เฮ้ยยังไง
เบิ่งมายืนกับมายืนมายืนกับมันมึงมายืนมึง
โอ้โห
ยืนมึงแม่ถ่ายรูปไปให้แม่ซองเบิ่งว่าน้องผู้ได้มาแล้ว
เออ
ยืนมึงมาเอายืนหันหน้ามานั่นเขาให้ขึ้นเก้าอี้น่ะ นั่นเขาให้ขึ้นเก้าอี้น่ะหันหน้ามา
ต้องให้เหลือ
หันหน้ามา
ว่า ไอ้ไปแม่
เอาสบายดีไหม
เอาตัวนี้นะมาทุกโต้เลยลูกเอาทุกโต้
ไม่ได้อยู่กับใครจะที
เอาตัวนี้นะ
เฮ้ยมานะ
อะไร
แม่ซองอยากเห็นได้หนองผู้มาเที่ยว เร็วๆแม่ไทยแม่ซองเบิ่งก็ผัดจ้อยแล้วเร็ว
ได้
หันหน้ามาเฮ็ดคือ
แม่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 รับเป็นแม่ด้วย
เอาแม่ซองก็พอจ้อยอย่าเล่นน้ำลายเจ้าล่ะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว มันบอลอ่อน
ปืนจะปืนจะ
เดี๋ยวมันคือมีหนังนะ อ่ะ เอาหนึ่งสอง
ใคร
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองเดี๋ยว หนึ่งสองสาม ไปเฮ็ดคือมนุษย์เขียวบ่
จ้า
ตักเอ็ตักทีดิ ก็ไป
เอาเฮ็ดเฮ็ดแบบจะเสร็จมั้งเฮ็ดหันมาพี่พอจ้อยจะสิเห็น แล้วเร็วเฮ็ดหันมาพี่
อ่า
นมใหญ่
<laughs> รถเขียวมันนมใหญ่น่ะ
หนึ่งสองเอาหันมาพี่เฮ็ด
เขาเอิ้นกามไม่รู้เป็นกาม
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
ด้านมามนุษย์เขียว พี่มาตัวพี่ตัวพี่สไปเดอร์แมนกัน
ยิ่งใหญ่คือสไปเดอร์แมนนะ
ขึ้นเก้าอี้ขึ้นเก้าอี้ตัวนี้ ยิ่งใหญ่เบิ่งขึ้นเก้าอี้แล้วเร็ว เร็วที่หลัง ขึ้น
ก็แม่ให้ให้ลูกหอมล่ะ
ฮะ
แล้วแม่ให้ลูกหอมล่ะ
เอาขึ้นไปมันบ่ถึงมันบ่บ้างดอก
อุ้ย
เร็วที่หลัง
แม่แม่แม่โอ้ยขึ้นไปไป
นี่ก็ให้ขึ้นมั่งนี่ นี่บ่เห็นน่ะ
ได้ได้ไม่ต้องโอ้ยลงไป
ยื่นก่อนยื่นก่อนให้ให้พอจ้อยเบิ่ง
ได้เลย
เออเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
อ้าวจุ
เป็นหวัดเป็นหวัดเดี๋ยวมันสิบ่ได้มาเบิ่งอีกได้ถ้าเป็นหวัดเป็นไข้ก็บ่ให้เข้าได้เออมันเป็นหวัดอ้าวเฮ็ดคือสไปเดอร์แมน
เออ
เฮ็ดคือสไปเดอร์แมนสิล่ะ หันมาเฮ็ดคือสไปเดอร์แมนสิล่ะ
ได้ ได้
หนึ่งสองสาม ยิ่งใหญ่ยังไง
อ่ะ
ไปไม่
อ่ะยางเล่นตรง ไปเล่นถูกไหม
ฮะ
ไปเบิ่งดอกไม้
ป้าไปเบิ่งดอกไม้ปะ ไปเบิ่งอะไรป้าน่ะ